สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความเคลื่อนไหวของช้างศึกทีมชาติไทย หลังจากกระเด็นตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก 2022 โซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G เป็นที่แน่นอนแล้ว หลังจากแพ้กับ UAE 1-3 ทำให้หลัง 7 นัดผ่านไปมีอยู่ 9 คะแนน ตามหลังจากฝูงเวียดนาม 5 คะแนน และตามหลังอันดับ 2 UAE 3 คะแนน และโปรแกรมที่เหลืออีก 1 นัดเท่านั้น ล่าสุดได้มีการสอบถามไปยังพันตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เกี่ยวกับอนาคตการคุมทัพของอากิระนิชิโนะก่อนได้รับคำตอบว่า ตอนนี้ผมไม่ขอตอบประเด็นดังกล่าว เพราะทีมชาติไทยยังมีแมตช์แข่งอยู่ ทุกคนยังมีหน้าที่รอให้เสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วค่อยมาพิจารณากันอีกครั้ง สำหรับทัพช้างศึกแม้จะหมดสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมอย่างแน่นอนแล้ว แต่ในเกมสุดท้ายกับมาเลเซียยังจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ เพื่อจบอันดับ 3 พร้อมกับได้สิทธิ์ในการไปเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือก แต่หากแพ้อีกจะจบอันดับ 4 ก็ต้องไปออกแรงเหนื่อยลงเล่นตั้งแต่รอบเพย์ออฟ โดยโปรแกรมฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G นัดที่ 8 ระหว่างทีมชาติไทย พบกับมาเลเซีย จะแข่งขันในวันที่ 15 มิถุนายนนี้ ที่สนามอัลมักตูมสเตเดียมเวลา 23:45 น.ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสด บอร์ดโลสื่อในประเทศบราซิลออกมานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการเจริญเติบโตด้านการเงินของแข้งอย่างฟาบิโอลิมาที่ตัดสินใจโอนสัญชาติมารับใช้ทีมชาติ UAE ในทวีปเอเชีย ซึ่งในช่วงของการเริ่มต้นเมื่อ 20 ปีที่แล้วบนเส้นทางฟุตบอลอาชีพในบราซิล ตอนอายุ 18 ปีกับสโมสรอีซาซ่าในบ้านเกิดช่วงปี 2011 มีรายได้น้อยกว่าตอนนี้ในการโลดแล่นบนลีก UAE ถึง 20 เท่า ในเรื่องของค่าเหนื่อยที่ได้รับ โดยสื่อบราซิลอย่างบาดาโลได้ออกมาเผยถึงรายละเอียดของฟาบิโอลิมาดาวเตะเกมรุกโอนสัญชาติทีมชาติ UAE วัย 27 ปีว่า สมัยที่ค้าแข้งอยู่ในบราซิลช่วงอายุ 18 ปีกับทีมอีซาซ่าเขาได้รับค่าเหนื่อยประมาณ 1.5 แสนยูโรหรือประมาณ 5,770,000 บาทต่อปี ซึ่งเส้นทางฟุตบอลในบราซิลกับการลงเล่นให้กับสโมสรแอตเลติโก ไกโอเนเซ่ วาสโกดากามายังมีค่าเหนื่อยไม่สูงมากนัก แต่หลังออกมาพิสูจน์ตัวเองในลีก UAE กับอัลวาเซนพร้อมกับโอนสัญชาติเล่นให้กับทีมชาติ UAE ปัจจุบันรายได้เพิ่มขึ้นสูงถึง 20 เท่า มีมูลค่า 3 ล้านยูโร หรือประมาณ 114 ล้านบาท สำหรับฟาบิโอลิมาแข้งบราซิลวัย 27 ที่โอนสัญชาติมาเล่นให้กับ UAE ถูกจับตามองว่าจะเป็นตัวแทนของโอมาอับดุลรามานกองกลางพรสวรรค์สูงที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงาน เพราะแข้งรายนี้มีความสามารถที่ยอดเยี่ยม แถมมีการยิงประตูที่เฉียบคม ฤดูกาลที่ผ่านมาเล่นให้กับอัลวาเซน 24 เกมยิงไป 23 ประตู ขณะที่การลงรับใช้ UAE ลงเล่นไปแล้ว 9 นัดยิงไป 4 ประตู ทีมชาติไทยมีโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายที่จะพบกับทีมชาติมาเลเซียในวันที่ 15 มิถุนายนนี้เวลา 23:45 น.ณ สนามอัลมาร์กตูมถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี โดยยังมีนักเตะอีก 24 รายที่นิชิโนะยังไม่เลือกใช้งานประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูชัดชัยบุตรพรหมวรวุฒิศรีสุภาปฏิวัติคำไหมสรานนท์อนุอินสมพรยศ แบ็คขวาสันติภาพจันง่อมนิติพงษ์เสลานนท์ทิสตองโดสุพรปีนากาตาโพเซนเตอร์แบ็กพันษาเหมวิบูลย์ปวีตันทเตมีวรวุฒินามเวศแบ็กซ้ายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์จตุรพัฒน์สัตธรรมกองกลางธนบูลเกษารัตน์วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญพีรดลฉ่ำรัศมีสุมัญญาปุริสายจักรพันธ์แก้วพรมวีระเทพป้อมพันธ์ริมเส้นเจริญศักดิ์วงกรภานุพงษ์พลสาบดินทร์ผาลากองหน้าณัฐวุฒิสุขสุ่ม สถาพรแดงศรีกองหลังทีมชาติไทยยอมรับทุกคนยังรู้สึกเสียดายที่ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียได้แต่อย่างไรก็ตามทุกคนยังต้องร่วมใจกันเพื่อจบอันดับดีที่สุดก่อนเกมพบกับมาเลเซีย แนวรับวัย 33 ปีได้รับโอกาสประเดิมสนามให้กับทีมชาติไทยในเกมอย่างเป็นทางการครั้งแรกในนัดที่พ่ายกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 1-3 ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 โดยสถาพรแดงศรียอมรับรู้สึกเสียดายที่ไม่สามารถช่วยทีมให้ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการพร้อมปลุกใจเพื่อนร่วมทีมให้ลืมความผิดหวังก่อนลงสนามพบมาเลเซียในนัดสุดท้าย รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจมากครับที่มีโอกาสรับใช้ทีมชาติไทยในครั้งนี้มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกจริงๆแม้ว่าเราจะไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังจะมีโอกาสลงสนามในเกมนี้ผมพยายามรวบรวมสมาธิและนำประสบการณ์ที่เคยค้าแข่งกับหลายสโมสรมาใช้เพื่อมาปรับวิธีการเล่นในทีมชาติให้ได้มากที่สุด โค้ชนิชิโนะเน้นเรื่องในการยืนตำแหน่งของผู้เล่นในแนวรับและจังหวะการเซตจากแดนหลังของผมรวมถึงกำชับให้พยายามลดประสิทธิภาพของแนวรุกคู่ต่อสู้ที่พวกเขามีความเร็วและความสามารถเฉพาะตัวที่ดี ต้องยอมรับว่ารู้สึกกดดันมากเพราะเป็นเกมแรกในนามทีมชาติของผมด้วยผมไม่เคยสัมผัสเกมใหญ่แบบนี้มาก่อนหลายๆความรู้สึกมันถาโถมแต่ผมเปลี่ยนความกดดันนั้นและพยายามรวบรวมสมาธิโฟกัสแค่หน้าที่ของตัวเองเพื่อลงเล่นในรูปแบบที่โค้ชต้องการ ตลอดเวลาการมาเก็บตัวที่ UAE ผมพยายามทำงานหนักในสนามซ้อมมาโดยตลอดตั้งใจกับตัวเองไว้ว่าเราต้องทำได้เราดีพอที่จะนำศักยภาพของเราออกมาช่วยทีมชาติได้หากโค้ชต้องการ บรรยากาศในทีมตอนนี้ดีขึ้นเพราะด้วยความที่เราพ่ายแพ้แน่นอนว่าทุกคนรู้สึกเสียใจและเสียดายนี่เป็นเรื่องปกติของฟุตบอลมีแพ้มีชนะอยู่แล้วแต่อย่าลืมว่าภารกิจของพวกเรายังไม่จบยังเหลืออีกหนึ่งเกมกับมาเลเซียที่ต้องทำให้เต็มที่ พวกเราต้องจบอันดับดีที่สุด ผมมองว่าเราต้องลืมความผิดหวัง และกลับมาตั้งเป้าหมายพร้อมเดินหน้าต่อไป ผมอยากช่วยทีมชาติไทยไปจนจบทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยอันดับที่ดีที่สุด และต้องการทำให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุข เราต้องชนะมาเลเซียให้ได้ ขอบคุณแฟนบอลไทยทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเราถึง UAE เรายังต้องการกำลังใจจากพวกคุณเช่นเดิม และจะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ที่สุด ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยอดีตกองหน้าทีมชาติไทยโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัววอนแฟนบอลไทยอย่าด่าช้างศึกทีมชาติไทย หันมาให้กำลังใจกันดีกว่าเพราะทุกคนทำเต็มที่แล้ว จากประเด็นที่เกิดกระแสดราม่าหลังช้างศึกทีมชาติไทยพลาดท่าพ่ายแพ้ต่อสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ 1-3 ทำให้แทบจะการันตีการตกรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเรียบร้อยจนทำให้แฟนบอลเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของทีมชาติไทยกันอย่างยกใหญ่ แต่ทว่าลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยอดีตกองหน้าทีมชาติไทยแสดงความเห็นบน Facebook ส่วนตัวว่าให้กำลังใจกันดีที่สุดครับไม่มีใครอยากแพ้หรือถูกด่าใครมีหน้าที่ตรงไหนก็รับผิดชอบไปคนที่มีส่วนต้องแก้ไขก็เป็นหน้าที่เข้าไปครับพวกเราก็เชียร์กันต่อ ฟุตซอลไทยพ้นกักตัว 14 วันรับเงินอัดฉีดก้อนแรก 1,300,000 บาท ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ที่สามารถสร้างผลงานไปลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลกได้เป็นสมัยที่ 6 ก็ได้รับเงินอัดฉีดก้อนแรกแล้วโดยเป็นกลุ่มเพื่อนสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมที่ร่วมลงขันให้เป็นจำนวน 1,300,000 บาทประกอบไปด้วยบริษัทกิฟฟลินสกาลายูนิตี้จำกัดโดยแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ประธานกรรมการมอบให้ 800,000 บาทโดยมีพันตำรวจตรีอภิชาติสุริบุญญารองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเป็นตัวแทนมอบดร.ณรงค์โชควัฒนามอบ 200,000 บาทบริษัททอมมอดมอบ 200,000 บาทนายศิรวิทย์อำไพพงศ์รองนายกอบต.บ่อวินชลบุรีมอบ 100,000 บาทรวมยอด 1,300,000 บาท การเปิดตัวของบริษัทเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์ผู้ผลิตคอนเทนต์ชั้นนำของไทยร่วมกับพาร์ทเนอร์คือ Eleven Sport ผู้นำด้านแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันด้านกีฬาระดับโลกจากอังกฤษร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อ 15 ตุลาคม 2563 ณ ห้องแกรนด์โรงแรมดีแอทธินีแบงคอกกรุงเทพมหานครคือการสร้างแรงสั่นสะเทือนเพราะเป็นการเปิดตัวของพันธมิตรรายใหม่กับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั่นคือเซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์ที่จะเข้ามามีบทบาทการถ่ายทอดสดฟุตบอลในทุกช่องทางครอบคลุมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยทุกชุดทั้งชายและหญิงทีมชาติฟุตซอลทั้งชายและหญิงรวมไปถึงบอลลีกทุกระดับ ที่สั่นสะเทือนเพราะเป็นการประกาศถึงตัวเลขเงินค่าลิขสิทธิ์โดยเซนต์ซึ่งจะมอบให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตลอดระยะเวลาสัญญา 8 ปีรวม 12,000 ล้านบาทนะครับพันธมิตร 3 ฝ่ายข้างต้นคือการออกสตาร์ทกับการเปิดตัวกับการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยผ่านแคมเปญไทยฟุตบอล The Future is You นัยยะของการร่วมมือครั้งนี้ถูกจินตนาการให้เห็นถึงก้าวใหม่สำหรับบอลไทย ที่จะได้เห็นคอนเทนต์ที่หลากหลายแตกต่าง ที่ไม่ได้เพียงแต่จำกัดการแข่งขันในสนาม การเข้าถึงการรับชมการแข่งขันฟุตบอลทุกรายการ ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ ชมสดผ่านทีวีดิจิตอลแอปพลิเคชัน OTT ทั้งไทยและต่างประเทศ คำถามที่ตามมาคือเซนส์คือใคร จึงกล้าประกาศแผนลงทุนระยะยาว เป็นการเข้ามาถือลิขสิทธิ์ฟุตบอลแทนทรูวิชั่นที่ผูกพันกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาอย่างยาวนาน คำตอบคือเป็นผู้ผลิตรายการโทรทัศน์แบบครบวงจร ให้กับสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลช่องต่างๆ